สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับ จ่ายแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ มีรูนะครับเนี่ยเราเจาะรูไว้ให้นะครับ ใครจะไปซื้อ roller ใส่ทีหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้ใส่ roller เปลือยก็ได้นะครับ รูนี้สองรูนี้ก็จะเป็นรู roller นะครับ ก็ไปหาซื้อมาใส่ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งทางร้านก็มีขายนะครับ roller นะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ ยางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทได้ไปทั้งชุดนี้นะครับ นี่คือชุดตัวอย่างนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ เรายังไม่ได้ประกอบปีกไว้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนการจะส่งเราก็จะถอดปีกออกนะครับ ถอดปีกออกแยกชุดรางออกนะครับ เวลาส่งมันจะได้ไม่หักนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ง่ายๆนะครับ มีน็อตแค่ห้าตัวนะครับ ใช้ไขควงทั้งหมดเลยนะครับ ประกอบง่ายนะครับ ประกอบปีกน็อตปีกนะครับ แล้วก็น็อตยึดรางกับท้ายแค่นั้นนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ ตัวนี้ ราง เค วัน ก็จะมีรูนะครับ อยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ เนี่ยเพื่อให้สาย พี อี เข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งข้างบนนะครับ มันจะมีความปลอดภัยนะครับ เวลาเรายิงนะครับ เชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาข้างบน มันจะไม่มาพันกับยางนะครับ นี่ครับ ไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ safe นกนะครับ safe ง่ายนะครับ นิ่มใช้งานง่ายนะครับ ล็อกง่ายนะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สึกหรอเองส่งมาเคลมได้เลยนะครับ ส่งมาเคลมส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ ซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ ถ้าใช้นานวันไป สิบปียี่สิบปีก็สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนได้นะครับ ผมรับประกันให้เลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ห้าม ห้ามแกะห้ามแงะก็พอนะครับ อย่าให้มีรอยตอกรอยแกะรอยเชื่อมรอยเจียมานะครับ ถ้ากลับมาสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยเจียรอยแกะรอยทุบรอยค้อนนะครับ เคลมให้ฟรีนะครับ ซ่อมให้ฟรีหรือว่าถ้าซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ สิบยี่สิบปีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องระบบไกนะครับ มีอาการลั่นเองนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ แต่ตัวนี้ไกตัวนี้ ลั่นเองเนี่ยยากมากนะครับ เพราะว่าผมทำตัวล็อกไว้หนามากนะครับ ทำตัวล็อกให้หนานะครับ เพราะว่า เราต้องการความปลอดภัยนะครับ มากกว่า นะครับ ที่จะให้ไกมัน นิ่มๆคมๆเหนียวนิดเดียวก็ลั่นแบบนั้นนะครับ แบบนั้น มันก็ ดีครับ แต่ว่ามันไม่ทนทานนะครับ ตัวนี้เราต้องการให้มันทนทานนะครับ มันนิ่มยิงง่ายนะครับ แต่ว่าระยะลากไกของเรามันจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันการลั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ไปเลยครับ สิบยี่สิบ ปีไม่ต้องกลัวลั่นนะครับ ถ้าลั่นส่งมาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอการใช้งานนะครับ ความปลอดภัยแล้วก็ความแม่นยำของชุดรางนะครับ ไปดูครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำของ ปืนยิงปลา รุ่นไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกบคู่ชุดราง เค วัน นะครับนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ไกกล่อง Easy Lock นะครับสแตนเลสครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ยางหนึ่งชุด ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดพร้อมยิงนะครับ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะครับ เป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ผมจะเล็งใส่ตรงกลางๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีรอยอยู่นะครับ รอยตรงนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นบนลงล่างหรือเปล่า หรือว่าจะออกซ้ายออกขวานะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ดู ดูรอยเก่านะครับ เป้า อ่า ระยะที่จะยิงก็ประมาณสิบเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันครับ คลิปทดสอบชุดราง เค วัน เนี่ยก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากเอารุ่นนี้มาทดสอบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ความแม่นยำของรางนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ มันเป็นราง เค วัน เหมือนกันนะครับ ไปใส่กับกำคอ ใส่กับมือสอดอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันขึ้น ขึ้นอยู่ที่รางนะครับ ความแม่นยำนะครับ พันท้ายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาดูการทดสอบครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ หรือว่าไปโดนยังไงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะครับ เวลาเรายิง อ่า ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโดนนะครับ เท่านี้นะครับ ถือว่าแม่นยำนะครับ ถ้าเป็นปลาเนี่ยก็ประมาณนี้มันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้มันก็กินข้างมานิดนึงนะครับ มันอยู่ที่มือเราด้วยครับ นะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ รุ่นไม้ป่านะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ